ไอแดนปีนี้หิมะตกมากเลย ถ้ามึงอยู่ขึ้นลงบ้านไม่ได้เลยมาดูดิ เต็มตกตั้งเมื่อคืน ตกก็เมื่อวานวันนึงเลย เนี่ยเช้าเลย รถกูยังออกไม่ได้เลย โอ้ย ดู มึงดูอดีตบ้านมึงเต็มไปหมด เอฟ ซี ดูสิคะ ตอนเช้าเช้าแล้วยังออกไปไหนไม่ได้ แล้วรถนี่จะทำยังไง เอาเอาต้องเอาหิมะออกก่อนค่ะ งั้นไปไหนไม่ได้ อืม เต็มไปหมดด้านนี้เขายังชั่ว โอ้ยฟาดเอาโอ้ไหนกัน ไหนเรารถ สตาร์ทรถให้ เราสตาร์ทรถก่อน ให้เครื่องมันร้อน โอ้ยข้างหน้าดูหน้ารถ จะไปไหนได้ยังไง อุ๊ยโช ฟาด เดินบัวบัว <laughs> รอยเท้าเดิน โอ้ โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว เหนื่อย เอาแค่นี้ก่อน